สวัสดีค่ะพบกับช่องโยคันที่ฟ้าพาเพลินนะคะ เย้ วันนี้นะคะโยกนะคะก็ได้สั่งเสื้อมานะคะ หลายวันที่แล้วค่ะตั้งแต่วันเสาร์อาทิตย์ก่อนนั่นนะคะโยกไปหา เอ่อ โยกนะคะ เสียงรถละ เสียงรถเลยแล้วเนี่ย
What?
เอาใหม่นะคะโยกนะคะไปหาปู่กับย่ามานะคะแล้วก็ไปเลือกชุดนะคะแม่ก็เลยสั่งให้มันมาส่งตั้งนานแล้วแต่หยกยังไม่ไปเอานะคะรู้สึกขี้เกียจวันนี้จะไปไปเอาแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนดูกันนะคะโอเคไปไปไปบ้านป้ากันเลยอยู่ที่บ้านป้านะคะไป เราจะบอกว่าบ้านป้าแล้วไกลมากค่ะ นี่อยู่ทางนู้นนะคะ ไป ตอนนั้นตอนนี้ก็ถึงหน้าบ้านของป้าแล้ว เราจะเข้าไปดูกัน บ้านของป้านะคะอุ้ยมันมืดอะ บ้านของป้านะคะมีน้องก้าวนะคะ นี่เราจะมาดูชุดกัน นี่ เราสั่งมา เออเราสั่งมา เราสั่งมาสองชุดนะคะเป็นนี่เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวเราจะไปรีวิวที่บ้านกันเลยไป ได้ชุดมาแล้ว ไป โอเคค่ะทุกคนมาถึงบ้านแล้วนะคะเราจะมาแนะนำสีก่อนเลย นี่ นี่นะคะเป็นสี เออเป็นสีแบบไข่สีสีครีมกับสีชมพูตัดกันนะคะเดี๋ยวเราจะแกะดูเลย นี่แกะออกมาแล้ว มันเป็นแบบนี้ มันมีมันมีแผ่น ข้างในนะคะ โอ้ย นี่ค่ะ นี่ทุกคน ดู สวยมาก เรายังไม่ใส่นะคะปกติแม่เราไม่ให้ใส่เพราะว่า เพราะว่าเออเราสั่งมาจากเราสั่งมาจากอะไรลาซาด้านี่แหละเออเราที่เราสั่งมาจากนั้นเราสั่งมานะคะแล้วก็แม่เราว่าให้ใส่ต้องเอาไปซักก่อนเพราะว่าเป็นเสื้อใหม่ กลิ่นหอมมากเลย นี่ค่ะ มีลายด้วย ลายอะไรอ่ะ โอ้มีลายน้องหมาจมูกแหลมมากทำไมลายเล็กจังมาสีชมพูไป ต่อไปนะคะนี่เป็นสี เป็นสี ม่วงกับสีฟ้าออกเขียวนะคะ เขียว เราชอบเราก็เลยเลือกมาเอาตรงนี้มาแกะทางไหนอะ มาแกะเลย แกะได้แล้วค่ะ โอ๊ย โอ้สวยเหมือนกันเลยค่ะ เหมือนกันได้เลย นี่เป็นคนละสี เราชอบมากเลยค่ะ นี่ เราไม่รู้นะคะว่าแม่เราสั่งมาจากที่ไหนแม่ก็แค่ เลื่อนดู เลื่อนดูนะคะ เลื่อนดูนะคะ เลื่อนไปแล้วมันก็เจอนะคะทุกคน ทุกคนเกิดเรื่องผิดพลาดขึ้นค่ะเขาขอโทษนะคะ ที่เมื่อกี้หรือตอนไหนนี่แหละ ที่เขาพูดว่าเป็นสั่งมาจาก Lazada ไม่ใช่ค่ะมันสั่งมาจาก Facebook คือเจ้าของร้าน Facebook เนี่ย เขาไม่รู้ว่าชื่อเพจอะไรนะคะ ว่าแม่เราเป็นคนแม่เราเลื่อนเล่นไปแล้วก็เลื่อนไปเจอนะคะแม่บอกว่าอุ้ยสวยจังเลยก็เลยบอกเรามาเลือกดูนะคะ แล้วก็อุ้ยเลือกเลยเอาสีนี้กับสีนี้ดีกว่าสวยดีเออค่ะ นี่เราเราจะบอกนะคะว่าเราใส่ไซส์อะไร มีไซส์ให้ไหม เราใส่เป็นไซส์ ไซส์ โอ้ยเห็นไหมอะทุกคน นี่เราใส่เป็นไซส์ M นะคะ น่าไซส์ M สองตัวเลย เย้ เราจะเก็บไปให้แม่ซักนะคะ สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ด้วยนะคะ ส่วนใครที่เราติดตามหนังสั้นหรือคลิปวิดีโอต่างๆ ก็ถ้าอยากดูหนังนะคะ ก็สามารถรอถึงวันเสาร์อาทิตย์ได้เลยนะคะ แต่ว่าวันเสาร์บางวันก็ไม่ลงนะคะ เพราะว่าไม่ว่างนะคะสำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ให้ channel ยกด้วยนะคะ พูดมาตลอดว่า สวัสดีค่ะ อยู่คณิตพพาเพลิน แต่ความจริงที่ช่องชื่อปาณิสรา กาละค่ะ ตอนแรกที่ตั้งชื่อแบบนี้ก็เพราะว่าหนึ่งเลยค่ะ เหตุผลมีเหตุผลหนึ่งอย่างค่ะ ก็คือไม่ใช่มีเหตุผลสองอย่าง หนึ่งนะคะคือเราเนี่ยต้องใช้ชื่อจริงก็เพราะว่าเราอะเนี่ยต้อง ต้องแบบว่าสมัครไลน์แล้วเพราะว่าจะได้เรียนออนไลน์ใช่ไหมคะก็ต้องสมัครไลน์ต้องใส่เป็นชื่อจริงนะคะครูค่อยรู้ว่าเป็นเด็กหญิงอะไรนะคะ แล้วก็ แล้วก็อีกผลหนึ่งก็คือ พอเปลี่ยนแล้วไม่ได้เรียนออนไลน์แล้วใช่ไหมคะ แต่มันก็แล้วมันก็เปลี่ยนไม่ได้หรือไม่ก็เปลี่ยนไม่เป็นนะคะ บ๊ายบายนะคะ นี่ ชุดสวยมากค่ะภูมิใจมากบ๊ายบายค่ะ เย้